สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ บรรยากาศแบบนี้กลับมาแล้วเด้อค่ะ กวาดขยะตอนเตยล่าแล้ว แล้วมื้อนี้ก็เป็นเวรของผู้หญิง ป้าสอนผู้ใดมาไล่นอคุณน่ะ ของพระเจ้าของไหนอยู่นำเจ้าของ นี่นะคะ มาแล้ว มาแล้วพี่น้องค่ะ บรรยากาศนี้กลับมาแล้วนะคะ กวาดขยะ จะให้ดู ขออนุญาตกวาดขยะก่อนนะคะพี่น้องค่ะ หากันเทื่อมีเงิน เทื่อหมาน กวาดจุ่มๆ กันไว้นะคะ คนกำลังพากันทยอยมานะคะ อีกฝั่งทางหนึ่งกำลังพากันเก็บของนะคะ ก็เลยบ่ทันออกมาหลาย ก็มีทยอยออกมาส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็บ่ทันทยอยออกมา กวาดขยะแล้วแล้วก็สิไปอาบน้ำนะคะ สิมามาเนาะ ผู้อื่นเขามากวาดขยะเขาได้เงินเด้ เขาพาดานสิได้นำเขาบ่ ซ้อมกันไว้พุ้น ออกมาแล้วกำลังพากันทยอยออกมา แต่ละคือบ่ออก นี่ค่ะ ปภาดากวดแล้วนะ เป็นกันกวดนะคะพี่น้องคะ เอาไปบ่ไม้กวาด หม้อ เอาไหม นี่นะคะ ผู้รับใหม่ต่อจากเฮา ไป สดชื่นมากค่ะพี่ครับ จังได๋ปภาดา พากันขึ้นไปนอนเทิงรถบัส อะไรนะ
คริสต์มาสฉัน
คริสต์มาส คริสต์มาสนี่วันที่เท่าไหร่ 20 วันที่ 35 เนาะ
ก็ประมาณนั้น
35 ธันวา
เออ
หย่น
มั้ง
อันนี้กวางเรนเดียร์หรืออะไร
ซานต้าไง
นี่บ่ผู้แจกของขวัญตัวดำๆ
โอ้ย
เอาแดงๆ บ่
ไปครับ ไป บ๊ายบาย
ไป ไป ไป
กวาดขยะก่อน กวาดแล้วเหรอ
กวาดแล้ว โอ้ย ตายแล้วนี่บ่ค่ะ พระเอก พระเอกอะไรยังนะคะ พระเอกขวัญนะคะ
สวัสดีครับ ช่องดังใช่ไหมครับ
ดังไฟค่ะ ไปแล้ว เก็บเสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศหลังฮ้าน ฝั่งนี้จะเป็นรถพัดลมนะคะ รถคันขาว อีหล่าอยู่รถคันขาว ฝั่งนี้จะเป็นรถคันเขียวนะคะ รถคันเขียว ไปค่ะ เตรียมตัวไปหาอาบน้ำ หนาว ฟ้าวอาบฟ้าวแล้ว ซักบอดี้สูทก่อนพี่น้องค่ะ แล้วก็จะไปรถเรานะคะ นี่ไง ต้นกล้ายกลัง นี่นะคะ มื้อใดที่แบบปภาดาบ่สำบายอีหลีกะสิ ต้นกล้ายกลังเอื้อย
รับยกตลอดนะ
<laughs> เลิศแฮงพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ว้าย หมวกน่ารักจังเลย เร็วมาก <laughs> จ้า จ้าพี่
ไปโน่นบ่
เขาก็สิไปเอากระเป๋านะคะ เมื่อคืนก็เคยมานอนเทิงรถบัส คนมานอนหลายอยู่ มันหนาวนะคะ นอนตารางบ่ได้ สวัสดีค่ะ จะซักบอดี้สูทด้วย ก็เตรียมเสื้อผ้าไว้แล้วนะคะ เตรียมเสื้อผ้ากับเตรียมเครื่องอาบน้ำไว้แล้ว โต่งน้ำไว้แล้วล่ะ แต่ว่าบรรยากาศบ่เป็นใจให้อาบน้ำ outdoor นะคะ ก็สิไปอาบน้ำร้านอาหาร ที่แม่เพิ่นบอกเมื่อวานนะคะ ว่ามาอาบได้เด้อยามเช้า โอเคค่ะ จัดให้ตามคำขอนะคะ เราจะไปอาบที่นั่นกัน พี่น้องค่ะ ปาดผู้สาว ไปไหน ลากลับบ้านเหรอ กี่วัน โอ้ย โอเค รีบๆ กลับมานะ คิดฮอด โอ้โห โอ้โห แมวเป้า <laughs> ปะเอ้ย อุ้ย สะออนมาไรเนาะ นู่นไง
ไม่วิทยุ
เปิดวิทยุได้ค่ะ อ่านวิทยุได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเปิดเพลงนะคะ
ไม่เคยเจอกัน
อุ้ย สะออนเนาะค่ะ
อยากจะ
ตื่นมาแล้วเป็นผู้หนางามๆ ปานนี้เลย พี่กดจะไปอาบน้ำไหนนี่ ฮะ เอาดอกบ่ พูดแล้วคือ แม่นวะ
แม่ แม่ ดูเส้นของแม่
<laughs> ไปค่ะพี่น้องค่ะ อายนัก เราจะบุกป่าฝ่าดงไปอาบน้ำนะคะ ร้านกับข้าวที่คุณครูไกด์พาไปกินตำบักหุ่งเมื่อวานนะคะ ป๊าด พ่อ ตาแซ่บเลยค่ะ นู่นนะคะ ตกน้ำไปแล้วนะคะ แต่เราจะไปอาบที่อื่น บ่เหมาะกับเอาดอแฮงเด้อ นี่นะคะ ทางไป กระรถกระยัง ทางไปไหม ถ้ามีคนหลายก็หลบมาอาบหม่องเก่าค่ะ เพราะว่าตรงน้ำไปอาบอยู่ แต่มันหนาว บ่เหมาะกับเอาดอแหม หรือบ่อาบบ่ บ่อาบดอก <laughs> แต่ว่ามันปวดท้องนี่แหละค่ะ นี่พี่น้องค่ะ มันต้องการที่จะเข้าห้องน้ำ จะได้สั่งกับข้าวแม่เพิ่นนำ ถ้าแม่เพิ่นขายนะคะ กับข้าวอร่อยมาก แบบ อร่อยแฮง ไปกันต่อค่ะ โอ้ย ตกใจพลาสติกนึกว่าหรอก คาบงู ตื่นเบิด แฮงเป็นคนย้านงูอยู่ เป็นหยังบ่ได้ จะหวังอะไรกับคำว่าแฟน โอเคค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ฮอดแล้วนะคะ นี่ส้มๆ ข้างหน้า นี่ราคาร้านกับข้าว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้ช่องหยก ปภาดา ลำเพลิน Official นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ